สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมให้ทุกท่านดูบางอย่างนะฮะ มองไม่เห็นใช่ไหมครับ นี่ครับมันจะมองยากนะครับผม พอดีมีคนอยากได้แบบนี้เยอะนะฮะ ต้องการแบบนี้เยอะกันเยอะนะครับผม นี่ครับแบบนี้ถึงจะเห็นนะ แบบที่ ติดกับกิ่งนะครับผมแบบที่ผมจะเก็บไปทั้งกิ่งนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ดูครับผม นี่ฮะ คนต้องการกันเยอะนะครับแบบนี้ผมต้องมาเก็บเรื่อยๆนะ ก็จะได้ไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับนี่ครับกิ่งหนึ่งครับผม ถ้ามันเป็นกิ่งเล็กเกินผมก็จะดึงเอานะนี่แบบนี้ผมดึงเอานะ นี่ครับ แบบที่ผมดึงเอาก็ได้มานิดนึงแล้วนะครับผมเนี่ย ก็ คนต้องการกันเยอะนะครับแบบติดกิ่งนะครับ แบบนี้ครับผม แล้วผมก็จะเอาไปตัดแต่งนะครับแล้วก็ม้วนนะครับใส่ซองนะครับผม ก็ใครต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใครสนใจครับผม โอเคครับ